เมื่อเรามีเป้าหมายเรื่องของการ ลด carbon emission
ค่ะ
เพื่อเป้าหมายลดโลกร้อนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้าง Integrated Technology ขึ้นมา
อืม
ซึ่ง Integrated Technology เนี่ยในแต่ละเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเนี่ยนะฮะมันมีเทคโนโลยีเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับ Smart Grid เนี่ย เราพูดตรงว่าเราก็ มีเทคโนโลยีมีวิศวกรมาสร้างเทคโนโลยีเนี่ยที่ 40 ปีเนี่ย
ค่ะ
สะสมกันมาแล้วก็ปัจจุบันเรามีวิศวกรเกือบ 200 คนนะ
ค่ะ
ที่สะสมเทคโนโลยีทางด้านตัว Smart Grid เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเป็นเรื่องหัวใจของเรานะครับเราก็อยากจะสนับสนุนเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย ต่อสู้กับภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นหลัก
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณกิตติ สัมฤทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พรีไซซ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนค่ะก็กำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวัน ที่ 21 ตุลาคมนี้แล้วนะคะอยากให้คุณกิติแนะนำธุรกิจของทางบริษัทนั้นมีอะไรบ้างคะ
คือ ธุรกิจของ PCC เนี่ย
ค่ะ
เป็น ดำเนินธุรกิจเป็น Holding Company นะครับ
อืม
แล้วก็มี 6 บริษัทย่อยนะครับ
ค่ะ
ใน 6 บริษัทย่อยเนี่ยก็สนับสนุนทำธุรกิจเนี่ยในรูปเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะฮะ ธุรกิจแพลตฟอร์มที่ 1 ก็เป็น Smart Grid เทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแรกเนี่ยมันก็มี 3 บริษัทหลักดำเนินการอยู่ ผมก็เลยขออธิบายเรื่องของ Smart Grid ที่แพลตฟอร์มนิดนึงว่า ในแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีประกอบด้วย 5 layer layer ที่ 1 ก็เป็น Component Layer ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดตั้งในระบบ Substation ในระบบส่งในระบบจำหน่ายพวกนี้เป็น Component ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่ง Component เนี่ยก็ สมัยก่อนก็ไม่มี สามารถสื่อสารกันได้หรือติดต่อกันได้นะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันต้องการให้ เนื่องจากมี เป้าหมายในการลดโลกร้อนก็เลยต้องสร้างพลังงานทดแทนขึ้นมาในระบบไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งเมื่อมีพลังงานทดแทนเนี่ยมันก็ต้องมีการสื่อการควบคุมระบบจำหน่ายเนี่ย จากที่เป็นแบบ ไฟฟ้าไหลไปทางเดียวกันก็เหมือนกับก้างปลาจากหัวปลาไปก้างปลานะครับก็เป็นการสื่อการจ่ายไฟทุกทิศทางเหมือนกับตาข่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีระบบ layer ที่ 2 คือ communication layer ก็ทำให้เกิดการสื่อสาร2ทาง สื่อสารทางที่ 1 ก็ไป ไปลักษณะ monitoring คือดูไอ้ค่าต่างๆของอุปกรณ์ อันที่สองคือ control คือสามารถไป control ได้ปิดเปิดอะไรต่างๆของอุปกรณ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว communication layer เนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Presight เองก็ใช้เวลาหลายปี ในการ ผ่านใน communication layer เพราะมันมีโปรโตคอลต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ layer ที่ 3 เป็น information layer ก็คือในเรื่องของการไหลของข้อมูล แล้วก็การเก็บ Data ของอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ในระบบจำหน่ายเนี่ย เช่นการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยถ้าครอบคลุมทั้งประเทศก็มีเป็นหม้อแปลงก็เป็น 300,000 เครื่อง แต่มีอุปกรณ์อื่นรวมกันเนี่ยเป็นล้านล้านนะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยถ้าเราจะต้องไปดู
ค่ะ
Data มันได้เนี่ยเราก็ต้องมีตัว Data ในระดับของ Information Layer
ค่ะ
อันที่ 4 ก็เป็น Functional Layer Functional Layer เนี่ยก็เป็น Layer ในลักษณะของการ ที่จะใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในระบบ Smart Grid นะฮะ
ค่ะ
ส่วน Business Layer ก็ในหลักการแล้วเนี่ย Smart Grid จะมี Business หลักๆ อยู่ 3 อัน อันที่ 1 ก็เรื่องของตัว เขาเรียก พลังงานทดแทนนะฮะเป็นเขาเรียก renewable energy เป็น business renewable energy ก็คือพลังงานที่หมุนเวียนได้นะฮะ
ค่ะ
อันที่สองก็เป็นเรื่องของ intelligent grid ก็คือเครือข่ายอัจฉริยะที่สามารถจ่าย ไฟด้วยพลังงานหมุนเวียนผสมผสานกับโรงไฟฟ้าเดิม อันที่สามก็เรื่องของการประหยัดพลังงาน ก็เรื่องของ energy management เพื่อให้มีการประหยัดพลังงาน เมื่อไหร่ประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็มีพลังงานทดแทนด้วย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดการลดโลกร้อน และการลดการปล่อย carbon emission ลงนะครับ
อืม
แล้วก็ ธุรกิจนอกจากธุรกิจไอ้ smart grid ที่แพลตฟอร์มแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีตอนนี้เราก็ทำเทคโนโลยีแพลตฟอร์มอีกอันก็คือเรื่องของ addressing overall supply chain of bamboo ก็คือธุรกิจไผ่
ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มจาก production เราก็ตอนนี้เราก็ได้มีทุนวิจัย กับมหาลัยในการที่จะทำผลิตกล้าไผ่นะครับ
ค่ะ
แล้วมา layer ที่ 2 ก็คือ conversion conversion คือแปรรูป
อืม
ตอนนี้เราก็มีทุนกับมหาลัย มีทุนจากบพขนะฮะ
ค่ะ
ทำ conversion ก็คือแปรรูปไผ่ มาเป็น packaging นะครับ แต่การแปรรูปเนี่ยมันก็ แปรรูปไปได้หลายอย่างไผ่นะครับ เป็นร้อยร้อยเป็นพันอย่างเลยนะครับพันพันสินค้าเลย ต่อมาก็เป็น cascade consumption ก็คือการ
ค่ะ
ปรับ การขายนะให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็มีแผนเข้าตลาดก็คือที่จะลงทุนก็ที่จะตั้งศูนย์การตลาดก็เรามองเรื่องของไอ้ cascade consumption ของไผ่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะดูจากธุรกิจของเรานั้นมีความหลากหลายมากมายเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่อิงกับเมกะเทรนด์มากๆเลยนะคะแล้วจุดเด่นของ บริษัทเรามีอะไรยังไงบ้างคะ
จุดเด่นหลักของเราก็คืออย่างนี้ครับคือเราเนี่ยเมื่อเรามีเป้าหมายเรื่องของการ
ค่ะ
ลด carbon emission
ค่ะ
เพื่อเป้าหมายลดโลกร้อนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้าง Integrated Technology ขึ้นมา
อืม
ซึ่ง Integrated Technology เนี่ยในแต่ละเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเนี่ยนะฮะมันมีเทคโนโลยีเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับ Smart Grid เนี่ย เราพูดตรงว่าเราก็ มีเทคโนโลยีมีวิศวกรมาสร้างเทคโนโลยีเนี่ยที่ 40 ปีเนี่ย
ค่ะ
สะสมกันมาแล้วก็ปัจจุบันเรามีวิศวกรเกือบ 200 คนนะ
ค่ะ
ที่สะสมเทคโนโลยีทางด้านตัว Smart Grid เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเป็นเรื่องหัวใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ในต่อไปเนี่ยในเรื่องของไผ่เนี่ยเราก็คงต้องสร้างเทคโนโลยี
ค่ะ
มารองรับไอ้ตัวเทคโนโลยีแพลตฟอร์มไผ่ต่อไป แล้วก็เทคโนโลยีแพลตฟอร์มอื่นที่สนับสนุนทั้งไผ่และก็ตัวไอ้ smart grid ด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม
เพราะจุดเด่นของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
นะเป็นเรื่องสำคัญอันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
จุดเด่นอันที่สองก็เราให้ความสำคัญเรื่องของตัวงานบริหารจัดการ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องของ สมรรถนะขององค์กร เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องขององค์กรให้มี High Performance Organization นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะลงทุนในเรื่องของตัว การเพิ่มสมรรถนะ productivity ของคนในองค์กรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ ที่เราได้แจ้งไปแล้วว่าเงินที่เราจะเอาไปใช้ลงทุนเราก็ไปเพื่อใช้ในการเพิ่มสมรรถนะ ของพนักงานในองค์กร
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราจะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเรา
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยในภาวะของการแข่งขันเนี่ยเราถือว่าเรามีคู่แข่งขันเยอะไหมแล้วกลยุทธ์ของการแข่งขันของเราเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย Presight เนี่ย ตามวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยได้บอกไปแล้วว่าเรา Energize Prosperity for All
ค่ะ
คือจุดพลังแห่งความรุ่งเรืองร่วมกัน
ค่ะ
การสร้างเทคโนโลยีแพลตฟอร์มได้เนี่ยมันต้องมี Innovative Cluster ก็มีผู้ประกอบการหลายๆหลายๆ หลายๆผู้ประกอบการมารวมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยไม่ได้มองการเป็นลักษณะของการแข่งขัน เรามองเป็น co-competitor co-competitor คือ co อันแรกคือ collaboration
ค่ะ
competitor competitor คือ competition นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเองเนี่ย เป็นพันธมิตรกับคู่แข่งขันจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะเราเนี่ย supply พวกอุปกรณ์หรือ supply พวก System Engineering ประกอบให้กับโปรเจกต์ต่างๆให้กับคู่แข่งขัน
อืม ค่ะ
ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในแง่ในการแข่งขันที่เยอะๆ ที่มีผู้ประกอบการเยอะแล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าไป แข่ง เราอยากไปสนับสนุนเขามากกว่า นะโดยการ
อืม
supply อุปกรณ์หรือ supply System Engineering ให้เขา
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ประกอบการน้อยราย และปรากฏว่าไอ้ demand มันมากกว่า supply เราก็ไปแบ่งงานกันตามความสามารถ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีผู้ประกอบการแค่2-3ราย เราก็ไปเข้าประมูลแล้วก็แบ่งงานไอ้แบ่งตามความสามารถของงาน ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะ
ค่ะ
ไม่คิดในเรื่องของการ cutthroat กัน
อืม
คือเชือดเฉือนกันจนตายอะไรทำนองนั้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะช่วยเหลือ innovative cluster กัน
อืม
เป็นหลักนะ
อืม
ผมไม่อยากเรียกว่าการแข่งขัน
มันก็ถือว่าเป็นการ win-win ทั้งคู่
สนับสนุน เป็น blue ocean
อ่าค่ะ
ไม่ใช่เป็น red ocean นะครับ
ค่ะ
ลักษณะธุรกิจจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวย้อนมานิดนึงว่าเกี่ยวกับว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันอิงกับ megatrend มากๆแล้วเราถือว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องของ smart grid นะคะในอนาคตเนี่ย smart grid เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เร็วหรือว่าเราจะมาสนับสนุนระบบโครงสร้างพื้นฐานในบ้านเราอย่างไรบ้างคะ
คือเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยได้ไปเซ็น
ค่ะ
คล้ายๆ agreement กับประเทศในต่างๆในโลกใน COP 26นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทุกคนมีเป้าหมายที่จะไม่สร้างโรงไฟฟ้า จากฟอสซิลแล้วจากถ่านหินหรือจากอะไรแก๊สอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแต่พลังงานทดแทนที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าต่อไปไอ้ธุรกิจของเราเนี่ยก็ต้องไปการต้องสนับสนุนเรื่องพลังงานทดแทนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนเรื่องลดโลกร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของลดโลกร้อนของ Precise เนี่ยถ้าพลังงานทดแทน Precise ก็จะเน้นในเรื่องของ biomass ใช่ไหมซึ่ง biomass เนี่ยเรามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความชื้นค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะอันที่หนึ่งแล้วลมก็ไม่แรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองมีคลอโรฟิลสูงมาก เพราะฉะนั้นผมได้วิเคราะห์แล้วว่า การที่เราจะไปที่ไผ่เนี่ยนะฮะ จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสที่จะเอากิ่งหรือว่ายอดไผ่เนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงได้ และขณะเดียวกันเนี่ยลำไผ่เนี่ยเราจะแปรรูปเป็นวัตถุดิบอื่นใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าไผ่เนี่ย จะช่วยในการลดโลกร้อนเนื่องจาก การปลูกไผ่ขึ้นมาจนกระทั่งเอาไผ่ไปใช้งานเนี่ย
ค่ะ
สมมุติถ้าได้ผลผลิตไผ่1 ตันเนี่ยจะไปลดคาร์บอนเนี่ยประมาณ400กิโล
อืม
จะดูดซับคาร์บอนขึ้นมา400กิโล
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าวงจรไผ่เนี่ยเป็นวงจรที่ดีซึ่งปัจจุบันเช่นเราจะทำ packaging
ค่ะ
เรามีคนทำวงการทำ packaging
ค่ะ
แทนพวก
ค่ะ
PVC เนี่ยถ้าเอาไปใช้1 ตันเนี่ย มันจะปล่อยคาร์บอนไป 2,000 กว่ากิโล
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสนับสนุนเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย ต่อสู้กับภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นหลักนะครับ
ก็ถือว่าทั่วโลกให้ความสำคัญตรงนี้มากๆเลยแล้วทาง
ครับ ครับครับ
PCC เองเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับชุมชนอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะเน้นในเรื่องของไผ่เราก็ไปสนับสนุนชุมชนให้มีการปลูกขึ้นมาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ขอขอบคุณคุณกิตินะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็อย่าลืมนะคะ
สวัสดีครับ
PCC อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักลงทุนค่ะก็ รับไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะวันที่ 21 ตุลาคมนี้จะเข้าในเทรดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ